ตายน้องเรือ
เราตัวเองเนาะ
เดี๋ยวมันเร็วๆว่าอย่างนี้
เราจะพาไปดูโรงรถหน่อยสิ ตาไปไหนจ้ะ
อยู่สวน ในสวน
เอง โอ้เลี้ยงหมูด้วย เสร็จสงกรานต์ <laughs> โอ้ รถอยู่นี่เอง โห เพียบเลย โน่นครับ จอดอยู่โน่นเลย โอ้ สูงเกินเนาะ สูงไหมนี่
ผมก็ว่าพอดีนะ
เหรอ
ดีไงเวลาซ่อมแมคโครมัน
นี่แหละยกดำไม่ติดหรอกนี่ โอ้ฝนตกแรงนะนี่ โอ้ ต้นจะบกบ่ เขาเรียกต้นอะไรแล้ว
ต้นจะบก คืออะไรนะ
อ๋อออกใบเลยเตอ
ออกแล้ว
ยะ ต้นจะเหมาะครับ
กวักเอ้ยไม่ใช่
นางกวัก อันนี้ล่ะ
ต้นนาง
โอ้ ออกแล้วนะ
เฮ้ย ต้นไหน
ออกใบแล้วนะ
ต้นยึงต้นกวัก
น้ำมาจากไหนนี่ จอดอยู่นี่หมดเลยครับ เอาเทพื้นมาไหนอ่ะ
แกว่าไม่เท
ไปงี้เลย
ไว้เป็นพื้นที่
ดู โอ้เครื่องครัวอยู่นี่เอง อ๋อเดะได้เหรอเดะแน่
เดะบาสโล
นี่เนาะ
โอ้
อ๋อหน้าบ้าน
นอนนี่เลยครับนอนนี่ก็นอนนี่โล่งนี่
นอนนี่แหละสบายโอ้ ใครเอารถไมคโครเล็กไปไว้นู่นนะ
นี่ขุดหลุมปลูกต้นไม้
บ่ เฮ้ คือมุด จีนามุดเนาะ
ลูกคุณปู
โอ้เจ้าสำไลไม่ได้เจอกันนานเลยนะ หลายปีแล้ว2 ปีแล้วไม่ได้จับ อันนี้ต้นตะกอนะนี่ ต้นตะยึง นี่ต้นตะยึงต้นจะเมาะ
อยากออกไปแล้วอ่ะ
เออเนาะ ออกใบเร็วมากเลยนะ ไม่กี่วันเองนะ ดูออกดอกเลยครับ
นี่มีใครพนักงานพันธแก่ไหมปลูกยังไม่ถึงเดือนต้นไม้โตแล้ว
อันนั้นก็โตแล้ว
แน่นอนนะพี่
ทำไมไม่เอาไปจอดร่มอย่างนี้
ไม่รู้
มีแบตไหมนี่
ไม่มีพ่วงเอา จะเอารถไถมาพ่วง
ไมโครเล็ก <laughs> ไวจนเป็นรังนกเลย
อุตส่าห์เดินมาตั้งไกลพี่ขุดได้10 ปุ้งกีมั้งจอด
คุณไม่เข้า เจอดินไหนนั่นแล้วลูกรัง อู้ ลงรถ
ขนาด104ยังจะเจาะไม่เข้าอยู่เอ้ยเจาะเอ้ย120
โอ้ สวยงามเลย ต่อมาข้างหน้านี่เนาะ ถ้าแกไม่ได้ต่อเรา ต่อมาข้างหน้านี่แจ๋วเลยนะนี่ โรงใหญ่เลย ต่อมาอย่างนี้ครับ ต่อ
ไม่ต่อหรือเปล่า
สโลปมา สวยงามเลยนะ
โครงการยังไม่ออกเลย
ต่อมาแล้วก็ทำ ต่อหม้อตรงนี้แหละ ทำต่อหม้อ
ลูกฝั่งนี้คือที่ร่ม
โอ้สบายเลยทีนี้ ข้างหน้านี้เอาต้นยางออกอีก <laughs>
อะไร เอาออกอีกแล้ว
โอ้ใหญ่มากกว้างมากเลยครับสบายแล้วทีนี้ สบายเราแล้ว นอนอย่างเดียว โอ้กาตู ตัดครั้งเดียวติดเลยใช่ไหม
จึ๊กเลย ไม่มีแค่อะ
เห็นผึ้งไหม
ไม่เห็น
นี่
โอ้มันน่าจะไปแล้วแหละ
ผึ้งอยู่นี่ครับ
ขนาดกระตู้ยังจะเจาะไม่เข้า
บ่ เจาะไม่เข้าเลยนะ
เกือบจะไม่เข้าเกือบจะไม่ได้ปลูกต้นไม้แล้ว
วาย แรงแล้ววะ
ตามมา
ตามไปหาปลาบ่ โอ้นี่ครับพี่น้อง ได้ที่อยู่ที่อาศัยแล้ว ที่พักครับ อย่างดีเลย มาบ้านก็แวะมาข้างหลังเลยเท่าแก่ไม่รู้หรอก ใครวะดาววะ ใครวะ เรียกทองแล้ว มาถึงเรียกทองเลย
ทองไม่ยอมกลับบ้านเลย
ทองติดผู้สาว
โอ้มาจากไหนวะ
ดาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ ไม่ได้เจอตานานเลย
2 เดือน
<laughs> โอ้หลายเดือนแล้ว
แมนบ่
สี่เดือนนะครับ
โอ้ อัน ได้เฮ็ดงานอยู่บ่นี่
ทำทุกวันครับ
นี่
วันนี้มาเล่นเฉยๆครับไม่ได้มานานก็เลยมา
โอ้มื้อนี้มาเล่น
ไปแต่บ้านฝั่งโน้นไม่ได้มาบ้านฝั่งนี้
มาเขาหนีเที่ยวหมด
ไปเที่ยวกรุงเทพ
สงสัยสิพา ที่ว่าที่ นั่นมา ตาว่าแม่นของปลอมเอา มาเบิ่งคักๆมาเบิ่งคักๆมันบ่แม่นของปลอมตัวนี่มันปงนอปงอันยอดปงหยัง
ไม่ใช่นะ ครับ มันออกมาเรื่อยๆ
มันออกเรื่อยๆว่าได้ฉีดน้ำฉีดหยัง
นี่จะยาวกว่านี้อีก ย้อยมา
ย่อยลงไปเรื่อย อย่างนี้ตาเขาว่า
ยอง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  ยอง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 
ต้นหนวดฤาษีว่าซั่น
นี่นะจ๊ะ
เขาเอิ้นหนวดฤาษีว่าซั่น
หนวดฤาษี มันถักไปถักมานะ นั่นมีนกแก้วด้วย
หาไปใส่หมอ ว่าได้ใส่ หลายเดือนแล้ว
ได้แน่นอน ถ้าไม่ได้ใส่หลายเดือนนะ
แต่พูดแล้วแต่ใช่อยู่แต่
<laughs> อ๋ออย่างนั้นได้แน่นอน
บ่รู้ว่าสิได้น้อยได้หลายบ่ได้ได้ซ้ำได้ก็เอา
ครับ ปลานิล
แหกันนานแล้ว แหกันนานตัวซ้ำนี่แหละ
ครับ
เอาไปปล่อยสระบน
อ๋อสระข้างบนนะ
เอาไปปล่อยสระน้อยข้างบน วานเอาไปปล่อย
สระบนไม่มี
ตัวใหญ่มันก็มี
ปลาช่อนนะเยอะ มีเหรอ
ตัวใหญ่มันก็มี
โอ้นกแก้ว นัง
คืนนี่ฝนตกหนักบ่ ทางคุณ
ไม่หนักครับมาตกอยู่นี่ตอนแรกมันดุมดำดุมดำอยู่นั่นแหละพอสักพักหายมาตกอยู่นี่ว่าเอ้า ถ้าตกอยู่โน่น เละเลยแหละตา
คิดว่าจะมาถึงนะ
ถ้าตกอยู่โน่นอ่ะเละ ไปไหนไม่ได้เลยแหละ มันลื่นครับ เป็นดินเหนียว
มันเป็นดินเหนียวมันก็ลื่น
ครับ แล้วถอยรถไหน น้อยขับรถนะครับ อ๋อ
เบรกอ่ะ เบรกอีกเยอะแยะยูโร ยูโร 7 แล้วครับ